อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข่าวสารที่ดีจากอาจารย์แบม
ตัวอย่างแรกกันค่ะ โคนผมลูกค้าขึ้นมาใหม่อยู่ที่ระดับ2นะคะ ปลายผมเนี่ยเป็นสีที่เริ่มเฟดแล้วนะคะ อยู่ที่ระดับ5นะคะ อยู่ที่ระดับ5นะ และลูกค้าต้องการทำสีเบอร์ 5.3 ลูกค้าต้องการทำสีเบอร์ 5.3 หมายความว่าอะไรคะ ปลายเนี่ยอยู่ที่ ปลายเนี่ยอยู่ที่เบอร์ 5 ถูกไหม นะคะ แล้วโคนโทษ ปลายผมตรงนี้คือสีเบอร์ 5 ถูกต้องไหมคะ แล้วเป้าหมายลูกค้าก็คือเบอร์ 5 ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องคำนวณให้แล้วเนาะว่ามันคือตัวเลขอันเดียวกัน มันก็คือเหมือนการเติมสีกลับเข้าไปใหม่ ฉะนั้นการเติมสีกลับเข้าไปใหม่เนี่ย ไฮโดรเจนตัวไหนคะที่มันสามารถเติมสีกลับเข้าไปใหม่ คือไม่ได้ทำความสว่างให้กับเส้นผม นั่นก็คือ 3% นะคะ นั่นก็คือ 3% แต่ณวันนี้เราบอกว่าเรากลัวมันทึบ บางคนกลัวทึบจริงๆ อาจารย์ก็เข้าใจ ก็สามารถอนุโลมให้ใช้ 6% ได้ ก็แล้วแต่คุณจะใช้นะคะ 5.3 บวก 3% หรือบวก 6% ก็ได้แล้วแต่นะคะว่าแล้วแต่ดูที่หน้างานเป็นหลัก ถ้าสมมุติว่าผมพรุนมากก็ใช้ 6% ไปเหอะนะ แต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่เป็นไรชอบใช้ 3% ก็ใช้ 3% ไป แล้วก็ค่อยเอาเบอร์ 0 มาผสมได้นะคะ เพื่อลดการ dark ลดการทึบในกรณีที่ถ้าเกิดเป็นผมดัดหรือผมยืดมา มันจะดูดสีเยอะ ก็สามารถใช้ตรงนั้นมาช่วยได้เหมือนกันนะคะ คราวนี้พอมาตรงโคน วิธีการคำนวณตรงโคนนะคะ ให้เราคำนวณแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าลูกค้าหัวนี้เนี่ยนะคะ เวลาที่เราจะคำนวณตรงโคนเนี่ย เราก็ดูว่าเป้าหมายจริงๆอ่ะมันคือเบอร์ 5 ใช่ไหม เราก็เอาเบอร์ 5 มาลบเบอร์ 2 เหลือ 3 ห่างกัน 3 ระดับก็คือ 12% เนาะ ซึ่งไฮโดรเจนจริงๆแล้วมันไม่มีมากไปเกินกว่านี้ค่ะ ต่อให้คุณคำนวณได้เท่าไหร่ ต่อให้คุณจะลิฟต์ได้เท่าไหร่ก็คือ 12% นะคะ ที่จะเอามาทำได้ แต่กฎของโคนคือ ถ้าคุณคำนวณไฮโดรเจนได้เท่าไหร่แล้วไฮโดรเจนนะตายละ คำนวณไฮโดรเจนได้เท่าไหร่แล้วให้ลดลง 1 เบอร์ก็คือ 9% ฉะนั้นพอมาเป็นที่โคนกลายเป็นว่าคุณใช้ 5.3 บวกกับ 9% นะคะ อ่ะดูดีๆปลายบอกไปแล้วว่าเหมือนกับการทำสีระดับเดิมเขาเรียก tone on tone เนาะ tone to tone ก็คือเบอร์ 5 เหมือนเดิมพื้นผมเบอร์ 5 เอาสีเบอร์ 5 ใส่ลงไปดูนะพื้นผมเบอร์ 5 เอาสีเบอร์ 5 ใส่ลงไปฉะนั้นคุณใช้ 3% ก็ได้หรือคุณอยากใช้ 6% ก็ได้ดูที่ความพุนของเส้นผม แล้วกลายเป็นว่าตรงโคนจากผมเบอร์ 2 เนี่ยต้องการสีเบอร์ 5.3 หักล้างกันแล้วลบกันแล้วเหลือ 3 ระดับหมายความว่าคุณต้องทำให้ผมขึ้นวิ่งขึ้นไปถึง3 ระดับซึ่งจริงๆแล้วมันคือ 12% แต่คุณเอา 12% มาใส่ที่โคนไม่ได้คุณต้องลดลง 1 เหลือ 9 ฉะนั้นคุณสามารถใช้ 9% ได้นะคะคุณก็สามารถใช้ 5.3 บวกกับ 9% ลงโคนแล้วตรงปลายก็ 5.3 บวก 3% หรือ 6% ก็ได้ จบ ง่ายไหม ง่ายไหมบางคนบอกว่า 12.7 สีบอลสว่างประกายเขียวใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าจุด7เขาของพี่หนิงเขาเป็นเขียวก็ใช่ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกไว้ก่อนเนาะว่าคะคุณสุรุดาแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะคะตรงนี้แหละมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า คือส่วนใหญ่อะเอาง่ายๆเลยอะส่วนใหญ่แล้วอาจารย์ที่มาสอนนะเขาจะยึดแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเป็นหลักเนื่องจากแบบนี้แหละค่ะเนื่องจากว่าเวลาที่สอนเนี่ยมันจูงไปหาเขียวบางทีหาเขียวหาม่วงเนี่ยมันจะงงนิดนึงเพราะว่าแต่ละยี่ห้อใช้ไม่เหมือนกันมันก็เลยเกิดการสับสนตรงนี้นั่นเองนะคะแต่อาจารย์แบมมันสอนแบบโอเพนไงก็เลยต้องให้ลูกค้าหรือว่าให้ซาลอนทั้งหลายเลยเนี่ยต้องทำความเข้าใจกับมันด้วยนะคะอ่ะย้อนกลับมาตรงนี้เนาะใครไม่เข้าใจตรงโคนบ้างว่าทำไมโคนกลายเป็น 9% ตรงปลายทำไมถึงกลายเป็น 3% หรือ 6% มาจากการคำนวณตรงนี้เลยค่ะแต่เมื่อใดก็ตามที่ผมลูกค้าเป็นผมเส้นเล็กเส้นเล็กเลยใช้คำว่าเส้นเล็กหรือผมบางเลยคุณสามารถลดจาก 9 ตรงนี้กลายเป็น 6 ได้นะคะแต่ถ้าลูกค้าเป็นผมเส้นใหญ่ปกติผมหนาปกติอย่าลด เพราะถ้าลดแล้วเนี่ยขึ้นไม่ถึงนะโคนจะทึบนิดนึงเลยทันทีนะคะโคนจะทึบนิดนึงเลยทันที มาดูวิธีการผสมแบบที่2วิธีการผสมแบบที่2ก็คือย้อนกลับไปดู undercoat เพราะอยากให้ 5.3 ชัดเพราะแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าเราลงแบบนี้ 5.3 จะถูก undercoat ในเส้นผมฆ่าทิ้งไปหมดเลย undercoat ในเส้นผมก็คือมี red กับ orange ก็คือมีแดงกับส้มรออยู่นะคะเมื่อแดงกับส้มรออยู่แล้วฉะนั้นคุณต้องผสมอะไรคุณก็ต้องผสมน้ำเงินกับเขียว คุณก็สามารถเอา 5.3 ผสมน้ำเงินคือ blue นะคะแล้วก็ผสมเขียวคือ green แล้วก็ยังสามารถใช้ไฮโดรเจนเหมือนเดิมได้ก็คือปลายเนี่ยเป็น 6 ก็ได้ส่วนในเรื่องของตรงโคน 5.3 ผสมกับน้ำเงินแล้วก็ผสมกับเขียว นะคะแล้วก็ใช้ 9% ที่โคนถ้าผมเส้นเล็กผมบางใช้ 6% ได้ฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเป็นคนผมเส้นเล็กหรือบางนะสามารถใช้ 6% โคนจดปลายเลยก็ได้นะทีเดียวเอาแบบง่ายๆนะคะแต่ว่าการผสมน้ำเงินกับเขียวเพื่อเอาไปฆ่า undercoat เบอร์ 5 ในเส้นผมก็จะทำให้ 5.3 มีประกายที่ชัดขึ้นหรือเห็น 5.3 ที่สวยขึ้นนั่นเอง โอเคไหมโอเคไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบสุดท้ายล่ะแบบสุดท้ายคือเราไม่ได้เอาแม่สีมาใช้แต่เราใช้เบสของสีในหลอดเอามาเล่นนะคะก็จะกลายเป็นเราใช้เบอร์ 5.3 ผสม 5.1 ผสม 5.7 ได้เลยเนาะ 5.3 ผสม 5.1 ผสม 5.7 ฉะนั้นตรงนี้นะต้องแบ่งตรงนี้ออกมาก่อนนะคะต้องแบ่งตรงนี้ออกมาก่อนหมายความว่าคุณอาจจะใช้ 5.3 นะคะแล้วก็ผสม 5.1 กับ 5.7 ในอัตราส่วนที่มัน ผสมกันแล้วก่อนนะคะอย่างเช่น สมมุติว่า คุณใช้ 5.3 40 ml ตรงนี้สมมุตินะใช้ 5.3 ตรงนี้ 40 ml ให้คุณใช้ 5.1 20 แล้วก็ใช้ 5.7 20 โอเคไหมให้มันได้ 40 อ่ะหมายถึงให้ตรงนี้ได้ 40 เพื่อเอาไปผสมกับตรงนี้ 40 มันจะกลายเป็น 80 แล้วค่อยไปผสมไฮโดรเจนนะคะจะค่อนข้าง แยกออกมานิดนึงเนาะนะคะหรือไม่ก็สมมุติว่าคุณใช้ 5.3 10 ml ตรงนี้ 5.1 ก็จะกลายเป็น 5 ml 5.7 5 ml แบบนี้ 5.1 คือ5จุดน้ำเงินเนาะเบสเป็นน้ำเงิน 5.7 ก็คือเป็นเบสเขียวแต่ว่าคุณต้องหาเขียวของคุณให้เจอก่อนนะว่าสียี่ห้อที่คุณใช้เนี่ย ประกายอะไรที่มีเบสเป็นเขียวนะคะประกายอะไรที่มีเบสเป็นเขียวโอเคไหมอันนี้ก็จะเป็นการผสมแบบที่3นะคะการผสมแบบที่3นะคะโอเคป้าโอเคป้า มีใครโอเคมั่งมีใครเข้าใจตรงนี้บ้างมีใครเข้าใจตรงนี้บ้าง มีใครเข้าใจตรงนี้บ้างคะมีใครตามทันไหมคะ มีใครเข้าใจตรงนี้บ้างมีใครตามทันไหมคะ มันจะค่อยๆเริ่ม ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะทุกอย่างมันมาจากบทเรียนทั้งหมดที่เราเรียนกันมาเลยนะคะสามารถกลับไปทบทวนกลับไปย้อนดูได้นะแล้ววันหนึ่งเรากลับมานั่งเรียนบทนี้ใหม่เราจะอ๋อหมดเลยเข้าใจหมดเลยไม่รู้แหละลูกค้ามาแบบไหนเราทำงานได้หมดเอาจริงๆคุณไม่ต้องไปนั่งจดสูตรหรอกตรงๆเลยอาจารย์แบมทุกวันนี้ก็ไม่เคยจดสูตรทำสีผมลูกค้านะแต่จดไว้กรณีที่ลูกค้ากลับมาใหม่แล้วครั้งที่แล้วเราดูว่าเราทำอะไรไปจดแบบนั้นมากกว่าอย่างเช่นสมมุติว่าครั้งนี้ใส่แม่สีน้อยไปอย่างเงี้ยแล้วลูกค้าบอกว่ามันไม่ชัดคราวหน้ามาอาจารย์ก็เพิ่มประกายของแม่สีเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้แค่นั้นนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูต่อไปตัวอย่างที่2กันบ้างกรณีที่ผมขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมแต่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าลูกค้าเนี่ยโคนผมอยู่ที่เบอร์2เนาะแล้วปลายผมเนี่ยดันเป็นเบอร์5คล้ายๆคนเมื่อกี้เนี้ยแต่วันนี้นะคะลูกค้าบอกว่าไม่เอาละไม่เอา 5.2 เปลี่ยนเป็น 7.4 นะคะเปลี่ยนเป็น 7.4 ละเปลี่ยนเป็น 7.4 เราก็มาดูกันนะคะคำนวณจากที่ปลายก่อนเหมือนเดิมอย่างที่อาจารย์แบมสอนนะให้คำนวณจากที่ปลายก่อนเหมือนเดิมหมายความว่าเป้าหมายเบอร์7นะคะพื้นผมลูกค้าเบอร์5ลบกันห่างกัน2ฉะนั้น คุณจะต้องทำให้ผมเบอร์5ขึ้นไปเป็นเบอร์7คุณต้องใช้ 9% จริงไม่จริงจริงไม่จริงจริงไหมคะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อคุณต้องการผมสว่างขึ้น2ระดับที่ปลาย คุณต้องการความสว่าง2ระดับที่ปลายคุณก็ใช้ 9% ที่ปลายได้เลยนะคะสำหรับการลิฟต์เนื้อผมเบอร์5ขึ้นไปเป็นเบอร์7นะคะ 7.4 นั่นเองนะคะอ่ะจากนั้นเรามาดูต่อค่ะการคำนวณที่โคน การคำนวณที่โคนก็คือเราก็คำนวณไปก่อนเอาจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดคุณคล่องแล้วว่าคุณไม่ต้องคำนวณก็ได้คุณมองคุณก็รู้แล้วคุณต้องใช้ 9% เนาะ อ่ะแต่ว่าอันนี้คือวิธีที่มาที่ไปใช้คำว่าที่มาที่ไปคุณจะได้รู้ว่าทำไมมันถึงใช้ 9% ก็หมายความว่า เป้าหมายเนี่ยมันคือเบอร์ 7.4 ถูกไหมคะผมลูกค้าอยู่ที่เบอร์ 2 อันนี้โคนแล้วนะโคนแล้วนะเอา 2 ไปลบออก 7 เหลือ 5 หมายความว่าไฮโดรเจนที่เราจะเลือกใช้ได้สูงสุดจริงๆคือ 12% เนาะ 12% ถ้าคุณลบออกไป 1 ก็คือ 9 นี่คือที่มาที่ไปหมายความว่าคุณคำนวณออกมาได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยพอมาถึงที่โคนเนี่ยคุณต้องลดออกไประดับหนึ่งสมมุติคุณคำนวณออกมาได้ 9 คุณก็ลดออกไป 1 ก็จะกลายเป็น 6 แต่หัวนี้เนี่ยคำนวณออกมาได้เป็น 12นะคะคุณก็จะกลายเป็น 9% ทันทีฉะนั้นหัวนี้นะฟุกมากๆคุณดูนะปลาย 9 โคน 9 แสดงว่าคุณสามารถ ผสมถ้วยเดียวโคนจดปลายได้เลยเอาละเห็นไหมฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะผสม 9% ลงโคนจดปลายไม่ได้ไม่ใช่แล้วทุกคนจะผสม 9% ลงโคนจดปลายทุกหัวไหมไม่ใช่ เคสนี้เป็นเคสบังเอิญค่ะที่มันสามารถทำ 7.4 ผสม 9% ลงโคนจดปลายได้เลยมันเป็นบังเอิญมากกว่ามันเป็นบังเอิญมากกว่านะคะโอเคไหม 7.4 ผสม 9% ได้เลยมากกว่านะคะอ่ะ คราวนี้เรารู้แล้วหน้านี้พอจะเข้าใจแล้วเนาะว่าเราจะต้องผสมแบบนี้นะคะทันนะคะเข้าใจนะคะเข้าใจเนาะ เข้าใจค่ะคุณขวัญบิวตี้น่ารักที่สุดนะคะพี่จียืดวอลลุ่มทันนะคะ คุณจุ๊บแจงทันนะขอบคุณมากๆเลยนะคุณเคนทันไหมคะ ปลาย9โคน9ลงพร้อมกันเลยได้ไหมคะอาจารย์ได้เลยค่ะถ้าเราคำนวณแบบนี้นะแต่คุณต้องคำนวณให้ได้แบบนี้ก่อนนะเพราะเอิญคุณคำนวณออกมาแล้วมันได้แบบนี้ปุ๊บ โอเค ลงได้เลยนะลงได้เลยนะคราวนี้มันจะมีความแตกต่างกับการผสมแม่สีหัวอื่นละ มันเริ่มมีความแตกต่างกับการผสมแม่สีหัวอื่นละหมายความว่าอะไรคุณดูนะ Undercoat Level 7 มีอะไรอยู่ดูค่ะ Undercoat Level 7 มีอะไรอยู่คะ มีส้มกับเหลือง นะคะ Undercoat Level 7 มีส้มกับเหลืองฉะนั้นพอคุณจะทำสีที่มันคือประกายส้ม 7.4 คือประกายส้มถูกต้องไหม มันไปส่งเสริมกันอยู่แล้ว ฟังให้ดีนะมันไปส่งเสริมกันอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องไปฆ่าอะไรทิ้งเลยคุณไม่จำเป็นจะต้องใส่แม่สีไปกด undercoat ให้เขาคุณไม่จำเป็นต้องเอาแม่สีไปฆ่า undercoat อะไรเขาเลยเพราะ undercoat มันส่งเสริมสีที่เราจะทำฟลุกไหมข้อนี้หัวนี้ฟลุกมากฟลุกตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช้คำนวณไปคำนวณมาไฮโดรเจน 9% ลงโคนจดปลายก็ได้คำนวณไปคำนวณมาเอ้า undercoat มีส้มรออยู่มีเหลืองรออยู่ฉะนั้นส้มกับเหลืองแล้วคุณใส่ส้มลงไปอีกสวยค่ะจบ ไม่จำเป็นต้องเอาแม่สีมาผสมเลยนะคะแต่ถ้าคุณอยากจะเอาแม่สีมาผสมทำได้อย่างเดียวคือทำให้มันชัดขึ้น ทำให้มันชัดขึ้นในเคสนี้คือ อะไรหมายความว่าเป้าหมายของเราคือส้มถูกไหมคะ 7.4 4 คือส้มฉะนั้นแม่สีที่ส่งเสริมส้ม คืออะไรแม่สีที่ส่งเสริมส้มคืออะไรนะคะสีส้มเป็นสีลูกของแม่สีตัวไหน นะคะตอบนิดนึงแม่สีอะไรรวมกัน2ตัวได้ส้มอยากรู้คำตอบมากตอบอาจารย์แบมนิดนึงค่ะ สีส้มคือสีอะไรที่รวมกันแล้วได้ส้ม นะคะสีส้มคือสีอะไรที่รวมกันแล้วได้ส้มตอบนิดนึงค่ะ อ่ะอยากรู้มากเป้าหมายของเราคือ 7.4 ประกายส้ม undercoat ก็เป็นส้มรออยู่วันนี้เนี่ยเราอยากใช้แม่สีไปส่งเสริมเขาอันนี้ไม่ได้ใช้แม่สีมาฆ่าละเราจะเอาแม่สีไปส่งเสริมเขานะคะ สีอะไรรวมกันแล้วได้ส้มสีอะไรรวมกันแล้วได้ส้มตอบหน่อยค่ะแดงเหลืองแดงเหลืองแดงเหลืองคุณพันอยู่ดีแดงเหลืองคุณเคนบอกแดงเหลืองถูกต้องค่ะคุณจุ๊บแจงแดงเหลืองเก่งมากฉะนั้น เมื่อเราไม่เอาแม่สีไปข่มหรือฆ่าให้เราเอาแม่สีไปส่งเสริมเขาได้แต่แล้วแต่นะอันนี้ไม่ได้บังคับนะคะคุณลมชลีเหลืองแดงเก่งมากค่ะ เราไม่ได้บังคับเราสามารถใช้คำว่าเราสามารถเอาไปส่งเสริมเขาได้ฉะนั้นคุณก็ใส่แม่สีแดงนะคะหรือไม่ก็ตัวที่เป็นเหลืองก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรือใส่2ตัวก็ได้แบบนี้เป็นต้นก็คือ red กับ yellow นะคะหรือว่าจะตัวใดตัวหนึ่งอยากให้มันดูเป็นส้มใสๆก็ใส่ yellow ไปเลยอยากให้มันดูเป็นส้มออกแดงก็ใส่แดงไปเลยอยากให้มันส้มชัดก็ผสม2ตัว แค่นี้เองนะแค่นี้เองนะคะโอเคไหมแค่นี้เองนะคะฉะนั้นการใช้แม่สีเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเอาแม่สีไปใช้ข่มค่ากันอย่างเดียวแต่สามารถเอามาส่งเสริมกันได้แต่ถ้าคุณมีแม่สีส้มอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วคุณก็ใช้แม่สีส้มได้เลยนะคะแต่ว่าอาจารย์แบมไม่ค่อยเจอแม่สีส้มสักเท่าไหร่ต้องบอกไว้ก่อนว่าโดยส่วนใหญ่แม่สีในชาร์ตอะที่เจอนะก็จะมีน้ำเงินมีแดงมีเหลืองมีเขียว เนาะแล้วก็จะมีอะไรอีกอะมีม่วงหลักๆนะคะมีม่วง ก็แค่นี้ไม่ค่อยเจอสีอื่นละเกี่ยวกับแม่สีนะเขาไม่ค่อยทำกันเยอะขนาดนี้เนาะแต่ก็จะมีบางยี่ห้อเหมือนกันที่มีส้มนะคะก็จะมีเป็นบางยี่ห้อแต่ถ้ามีเนี่ยเอามาใช้ได้เลยแต่ถ้าไม่มีก็เอาสีที่ไปรวมกันเราได้ส้มแค่นี้เองเข้าใจยังคะเข้าใจหรือยังคะเข้าใจหรือยังเข้าใจหรือยังเอ่ยสวัสดีค่ะคุณเรนูสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะอาจารย์แบมเห็นหลายคนเลยไม่ได้แชร์ให้อาจารย์แบมนะคะ คุณเรนูแชร์แล้วค่ะแต่ว่ายังมีหลายๆคนนะคะที่อาจารย์ดูในคอมเมนต์เนี่ยไม่ได้ขึ้นผู้แชร์แสดงว่าแชร์ออกไปแล้วไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะรบกวนด้วยนะอย่างน้อยๆเนี่ยเราเรียนเนี่ยเราได้ความรู้แล้วเราอยากให้คนอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะคะแชร์ลงในหน้ากลุ่มก็ได้นะคะเป็นเพจเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับช่างเสริมสวยช่างทำผมช่างทำผมเซ้งร้านเสริมสวยช่างทำผมหางานช่างทำผมตัดแบตเตอเลี่ยนอะไรได้หมดเลยนะคะแชร์ไปเลยค่ะแชร์กว้างๆไปเลยวันนี้ไม่ห่วงความรู้เลยค่ะความรู้แบบนี้ไม่ได้หาได้ที่ไหนนะต้องบอกไว้ก่อนนะ วันหนึ่งอาจจะมีใครบางคนเก่งกับอาจารย์แบมก็ได้นะคะเพราะว่าเทคนิคตรงนี้ถ้าคุณเข้าใจและรับรองคุณเป็น Specialist Color ได้แบบว่าเจ๋งๆสุดยอดเลยนะคะโอเคไหม เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันบ้างนะคะตัวอย่างที่3อ้าวผมขาวมาแล้วจ้าผมขาวมาแล้วจ้า ตัวอย่างที่3เขาบอกว่าโคนผมลูกค้าเนี่ยขึ้นมาใหม่นะผมดำอยู่ที่ระดับ2นะคะอย่าลืมนะเวลาเทียบพื้นผมลูกค้าให้เทียบที่ผมดำอย่าเทียบที่ผมขาวนะจ๊ะให้เทียบที่ผมดำนะจ๊ะ แล้วจากนั้นนะคะผมลูกค้าเนี่ยมีผมขาวอยู่ที่ 50% เนาะปลายผมเนี่ยเป็นสีที่เฟดแล้วอยู่ที่ระดับ5นะคะลูกค้าต้องการทำสีเบอร์ 6.3 เหมือนเดิมค่ะเอาเป้าหมายตั้งเอาที่ลูกค้าอยู่ไปลบอย่างเช่นปลายคือการคำนวณก่อนเนาะ 6.3 ลบสีระดับ 5 ได้เท่ากับ 1 หมายความว่าเราจะต้องทำให้ตรงปลายสว่างขึ้น 1 ระดับนั่นคือ 6% นะคะเราก็จะได้สีที่ปลายเนี่ย 6.3 บวกกับ 6% นะถ้าสมมุติว่าที่ปลายมีผมขาวด้วยอยากปิดผมขาวด้วยก็สามารถใช้ 6.3 ผสมเบอร์ 6.0 บวก 6% ได้หรือถ้ากลัวมันทึบที่ปลายก็ใช้ 6.3 ผสม 7.0 บวก 6% ได้อันนี้เฉพาะปลายนะแต่ถ้าที่โคนเนี่ยจะต้องใช้สีธรรมชาติเบอร์เดียวกันแม่แนะนำให้สว่างกว่าที่ปลายเนี่ยไม่อยากให้ใช้เบอร์เดียวกันถ้าเป็นผมขาวเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะดูทึบมากและลูกค้าไม่ค่อยชอบปลายทึบนะคะแต่โคนน่ะทึบได้ไม่เป็นไรนะอ่ะมาดูกันต่อคราวนี้เนี่ยพอที่โคนเราทำยังไงเราก็คำนวณเลยค่ะเป้าหมายคือเบอร์6ผมลูกค้าอยู่ที่เบอร์2ห่างกัน4ห่างกัน4ยังไงก็ไฮโดรเจนสูงสุดก็ได้แค่ 12% ถูกปะต่อให้มันจะ5 6 7 8 9 10มันสว่างได้แค่ไหนไฮโดรเจนสูงสุด 12% กฎที่โคนคือลดลง1ระดับหมายความว่าคุณก็ใช้ได้แค่ 9% เท่านั้นฉะนั้นที่โคนก็จะกลายเป็น 6.3 สีเป้าหมายนะคะบวก 6.0 บวก 9% ตรงปลายเป็น 6.3 บวก 6.0 บวก 6% หรือถ้ากลัวมันทึบก็เป็น 6.3 บวก 7.0 6% ก็ได้ โอเคไหมนี่ก็การทำสีปิดผมขาวค่ะกรณีโคนขึ้นมาใหม่นะคะหรือถ้าสมมุติว่า เป็นโคนจรดปลายก็ต้องย้อนกลับไปในเรื่องของผมธรรมชาตินะครับเอ็กซ์ไซส์แรกแล้วก็เพิ่มในเรื่องของเม็ดสีธรรมชาติลงไปให้ลูกค้าแค่นั้นเองนะคะ โอเคไหมสำหรับ ตัวอย่างที่3ตรงนี้ตัวอย่างที่3มีปิดผมขาวด้วยนะ อ๋อคุณเรนูเดี๋ยวย้อนกลับดูได้นะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวย้อนกลับดูได้นะคะอ่ะ ตัวอย่างที่3ตรงนี้นะคะมันจะบ่งบอกในเรื่องของผมขาวนะคะเราก็จะคำนวณไฮโดรเจนก่อนแล้วก็เอาสีเป้าหมายมายืนรอเลยเนาะแล้วก็ผสมกับสีธรรมชาติเพื่อไปกดเอาเมลานินผมขาวในเส้นขาวเนี่ยลงมาเป็นเลเวลนั้นๆตามที่ต้องการอย่าลืมลิฟไฮโดรเจนใช้ไฮโดรเจนลิฟขึ้นไปให้ถึงเป้าหมายตามที่ต้องการให้ถึงด้วยนะคะโอเคไหม นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่3การผสมแบบที่1อ่ะ การผสมแบบที่2ผสมยังไงก็คือ เอาไปดู undercoat ในเลเวล6เหมือนเดิม เลเวล6หรือผมระดับ6 undercoat คือส้ม อะไรค่าส้มเขียวถูกไหมคะ เขียวค่าส้ม แน่นอนคุณก็ใช้ 6.3 นะคะแล้วก็ไปเพิ่ม น้ำเงินนะคะไม่ใช่เขียวอาจารย์พูดผิดเนาะ น้ำเงินค่าส้มเขียวค่าแดงเห็นไหมไปละมึนหัวทานยาเมื่อกี้นี้ เราก็ใช้ 6.3 ผสม 6.0 ผสมกับแม่สีน้ำเงินแค่นี้เองนะแล้วก็ใช้ไฮโดรเจนตามที่เราคำนวณนะคะก็เพิ่มน้ำเงินไปทั้งโคนและปลายแค่นี้ค่ะเพราะว่าใน undercoat level 6เนี่ยมีส้มเราต้องเอาน้ำเงินไปค่าส้มนั่นเองแค่นั้นเองนะคะอัตราส่วนก็ไม่ควรเกิน 20% ของสีแล้วแต่ลองคำนวณดูนะคะอ่ะดูผสมแบบสุดท้ายก็คือใช้สีเบจในหลอดอาจารย์แบมก็จะใช้ 6.3 บวกกับ 6.1 แล้วก็ผสมกับ 6.0 คือ 6 ธรรมชาติตรงนี้แล้วก็ใช้ไฮโดรเจนเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าอาจารย์แบมจะใช้ 6.3 กับ 6.1 ในปริมาณที่เท่าๆกันก่อนแล้วค่อยไปใส่ 6.0 ทีหลังเพราะว่า เราต้องให้ความสำคัญก่อนกับในเรื่องของการปิดผมขาวเพราะว่าถ้าคุณใส่เม็ดสีปิดผมขาวน้อยไปเดี๋ยวมันเอาไม่อยู่เนาะเม็ดสีปิดผมขาวก็คือสี natural เนี่ยจะต้องมีปริมาณ 50% นะคะหรือครึ่งหนึ่งของเม็ดสีแฟชั่นฉะนั้นคุณเอาเม็ดสีแฟชั่นรวมกันให้ได้ปริมาณเท่าไหร่ก่อนแล้วก็ไปบวกกับเม็ดสีธรรมชาติตรงนี้นะคะเม็ดสีธรรมชาติตรงนี้นะคะเท่าๆกันอย่างเช่น 6.3 10 ml 6.1 10 ml รวมกันเป็น 20 ml ให้คุณใส่ 6.0 20 ml แบบนี้เป็นต้น หรือ 6.3 20 6.1 20 รวมกันคือ 40 ถูกไหมคุณค่อยไปใส่ 6.0 40 ค่ะแค่นั้นเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบทสรุปง่ายๆเลยคุณจะต้องคำนวณไฮโดรเจนให้ได้ก่อนถูกปะพอคำนวณไฮโดรเจนได้เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็อยู่ที่การปรุงแต่งของคุณแล้วคุณจะทำแบบธรรมดา basic ไม่ได้ใช้แม่สีช่วยเลยมันได้นะแต่เพียงแค่ว่าเม็ดสีมันจะไม่เป๊ะแค่นั้นเองเพราะแบบที่2คุณใช้แม่สีไปฆ่า undercoat ในเส้นผมอันนี้ก็สวยขึ้นแต่แบบที่3เนี่ยจะชัดมากยิ่งขึ้นเพราะคุณใช้เม็ดสีในหลอดไปฆ่า undercoat จะยิ่งทำให้สีเนี่ยสวยละมุนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอันนี้คือการผสมสีทั้ง3รูปแบบเนาะอาจารย์แบมพยายามแยกให้เห็นในเรื่องของการผสมสีเนี่ยผสมได้ถึง3แบบด้วยกันซึ่งจริงๆมันคืออันเดียวกันเนาะผสมออกมาแล้วมันเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าคุณจะใช้เทคนิคไหนดีนะคะเพราะว่าหลายๆเทคนิคมันก็มีนะคะแค่นั้นเองเนาะ โอ้ย อ่ะ โอเคนะคะโอเคนะคะตอนนี้ชั่วโมงครึ่งแล้วทำไงดีเรายังอยู่แค่ ในเรื่องของ exercise 2 กันอยู่เลยเหลือ 3 4 5อีก3 exercise เร็วๆเร็วๆตามอาจารย์ให้ทันหน่อยเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะเพราะถ้ายาวเกินไปอาจารย์แบมเชื่อเลยจะเหลือแค่10คนนะตอนนี้จาก30กว่าตอนนี้เหลือ20กว่าละอ่ะ ต่อเลยค่ะต่อเลยนะคะต่อเลยนะถ้าไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวค่อยมาทบทวนกันอีกทีนึงนะคะอ่ะ exercise ที่3แบบฝึกหัดที่3การทำสีผมกรณีโคนผมยาวเกิน1นิ้วขึ้นไปหรือลูกค้าที่แบบว่าทำผมเฉพาะช่วงถูกหวยอ่ะถูกหวยปุ๊บค่อยมาทำอีกปีนึงผ่านไปถูกหวยค่อยมาทำโอ้ยากมากเนาะมีใครเจอเคสแบบนี้บ้างยกมือมีใครเจอเคสแบบนี้บ้างยกมือนะที่แบบว่า นานๆจะมาทำสีผมทีนึงอะไรอย่างเงี้ยมีใครเจอเคสแบบนี้บ้างนะคะตอบหน่อยตอบหน่อยยาวมากจนกว่าจะมาทำเนี่ยยาวมากนะยาวมากๆเลยนะคะอันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ดูต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่ามันจะกลายเป็นอะไรที่แบบ ถ้วยมันจะเยอะขึ้นนะคะ